วันนี้มาไลฟ์กันนะ วันนี้ไลฟ์สองช่องเลยนะคะ ก็จะเป็นช่องครูปุ๊กแล้วก็เป็นช่องของฟาร์มด้วยนะ ซึ่งวันนี้นะคะ การไลฟ์วันนี้นะจะเป็นการสอน หรือว่ามาเล่าให้ฟังละกันนะคะ เกี่ยวกับธุรกิจตัวใหม่นะ จริงๆก็ไม่ได้ใหม่มาก เป็นธุรกิจฟาร์มที่ เอ่อทำอยู่แล้วนะคะครูปุ๊กทำอยู่แล้ว แต่ทีนี้มันจะมีอันนึงค่ะที่ค่อนข้างมาแรงในธุรกิจของสัตว์เลี้ยงนะ เพราะจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับทำฟาร์ม ทำปลูกผักสลัดออร์แกนิก ทำมาตรฐาน จี เอ พี ทำยังไงให้ได้มาตรฐาน จี เอ พี ทำยังไงให้คุณสามารถเอ่อปลูกผักแล้วส่งร้านค้าได้ อันนั้นจะเป็นธุรกิจอันเดิมที่ครูปุ๊กทำใช่ไหม เกี่ยวกับฟาร์มนะ ตอนนี้ก็ยังทำอยู่นะคะ แล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับผักสวนครัวเพิ่มมากขึ้น เพราะการทำฟาร์มอะค่ะ ใน ในการปลูกผักชนิดเดียวกันเนี่ย มันจะต้อง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เพิ่มเติม เพิ่มเติม เอ่อ ตัวผลผลิตเข้าไปเพื่อเปลี่ยนหน้าดินนะคะ ก็มีการหมุนเวียนต่างๆเข้าไปนะ เพื่อที่จะให้หน้าดินมันเปลี่ยน แล้วก็ทำให้เราสามารถที่จะปลูกพืชได้หลายชนิดนะคะ ฟาร์มเนี่ยนะคะ วันนี้ที่จะมาคุยกันนะคะ เราจะมีใน ในเรื่องของธุรกิจเพิ่มรายได้เสริมนะ แต่ทำเป็นธุรกิจได้ ทำคุณรายได้ ได้รายได้แน่นอน เพราะว่าตอนนี้นะคะ เรากำลังทำรายได้ตัวนี้อยู่นะ เอ่อ ในเรื่องของธุรกิจสัตว์เลี้ยงตอนนี้นะ เทรนด์ที่มันมาเนี่ย มันจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่มันไม่ใช่สุนัข ไม่ใช่แมว ไม่ใช่อะไรพวกนี้ละ มันจะเป็นแบบอื่นละ อย่างเช่น การเลี้ยง เอ่อ เต่านะ การเลี้ยงหมูแคระนะคะ การเลี้ยงแพะนะ มันจะมีพวกนี้อยู่แล้วมันเป็นอะไรที่คนกำลังเป็นกระแสแล้วคุณสามารถทำรายได้ตรงนี้ได้ คุณเลี้ยงเองได้ แล้วก็ได้รายได้จริงๆ มีตลาดแน่ๆ คือมีตลาด เพราะว่าตอนนี้ครูปุ๊กทำอยู่เนี่ย ของบอกเลยว่าของไม่พอนะ ถ้าคุณ ถ้าคุณลงทุนแล้วก็ลงมือทำเลยนะ ตลาดกำลังมา อ่ะ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ว่าธุรกิจที่เราทำตอนนี้นะ ถ้าใครติดตามเพจฟาร์มอยู่เนี่ยจะเห็นเลยว่า เฮ้ย มีสัตว์เลี้ยงนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยจะเน้นเรื่องของสัตว์เลี้ยงที่ไม่ได้กินเนื้อนะ เลี้ยงเพื่อเป็นสัตว์เลี้ยง อย่างสมมติปุ๊กเลี้ยง เลี้ยงไก่ใช่ไหม เลี้ยงไก่ไข่ก็จะเป็นลักษณะของการกิน กินไข่เท่านั้นนะ ก็จะไม่ได้เลี้ยงแบบว่า เอ่อ ฆ่าแล้วก็ไปกินเนื้อเอางี้ไม่มีนะคะ แล้วก็อย่างเช่นไก่เขาจะมีแบบเลี้ยงแล้วก็เทิร์นใช่ไหม เราก็จะไม่ได้เลี้ยงเทิร์นแบบนั้น ก็คือเราเลี้ยงตามอายุไขเขาเลยนะคะ ตามอายุไขเขาเลย แล้วก็อีกอันนึงนะ ก็คือในเรื่องของเลี้ยงหมูแคระนะคะ ก็จะไปเลี้ยงเป็นเชิงสัตว์เลี้ยงเหมือนกัน นะ แล้วก็มีแพะ แพะนี่ก็จะเลี้ยงเพื่อให้เขาไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ไม่ได้ไปให้แบบโอ๊ยไปกินเนื้อเขาอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ แล้วก็เลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงด้วย เพราะจริงๆแพะเนี่ยเขามีประโยชน์นะ เขา เอ่อกินพืชผักกินอะไรพวกนี้นะเขาไม่ได้กินเนื้อสัตว์เพราะฉะนั้นพวกนี้มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยแต่มันจะมีวิธีเลี้ยงนะคะโดยวันนี้นะครูจะมีสอนวิธีการนะคะทำทำสิ่งเหล่านี้เพราะว่ามันจะจริงๆมันจะเป็นคอร์สเลยนะเป็นคอร์สเกี่ยวกับการเรียนรู้เรื่องธุรกิจฟาร์มนะคะแล้วใครที่อยากเรียนรู้เนี่ยสามารถเข้าไปนะได้ที่ได้ที่ฟาร์มบ้านระเบียงขาวเลยเขาก็จะมีคนดูแลพาชมเดินดูเรื่องเกี่ยวกับ สวนต่างๆนะคะเรื่องฟาร์มเรื่องสัตว์เลี้ยงพาดูพาแนะนำพาเก็บไข่อะไรเงี้ยนะคะอ่าซึ่งอันนี้สามารถเข้าไปชมกันได้แต่วันนี้เรามาคุยกันในเรื่องนี้ก่อนว่า ครูปุ๊กมีตัวอย่างให้ดูนะคะตอนนี้เนี่ยใครนะที่สนใจธุรกิจนี้นะคะครูปุ๊กบอกงี้นะคุณสามารถเข้าไป นะคะสมัครเรียนคอร์สได้นะคุณเข้าไปที่ ไลน์ นะคะ ไลน์ แอด แอดระเบียงขาวหรือ ไลน์ แอดครูปุ๊กก็ได้นะหรือว่าทักเข้าไปที่ TikTok ก็ได้ TikTok หัวหินฟาร์มนะคะก็จะมีเรื่องของเอ่อ ข้อมูลต่างๆนะเกี่ยวกับการทำฟาร์มนะคะมันจะเป็นพืชผักสวนครัวหรือว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะคะเราจะมีการไลฟ์ตลอดอยู่แล้วแต่วันนี้จะเป็นครั้งแรกที่ที่เราไลฟ์นะเราก็พูดเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจฟาร์มนะคะในเรื่องของถ้าใครสนใจเรียนคอร์สนี้นะครูปุ๊กบอกว่าอย่างนี้มันจะมีข้อมูลค่ะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับการทำ จี เอ พี ซึ่งปุ๊กทำมาเนี่ยติดต่อกันมาหลายปีแล้วนะคะ จี เอ พี คืออะไรนะก็คือมันจะเป็นมาตรฐานนะคะอย่างสมมติของครูปุ๊กที่หัวหินเนี่ยมันจะขึ้นตรงกับชุมพรนะจะเป็นการเกษตรของชุมพรเขาก็จะมาตรวจวิธีการตรวจของเขาเนี่ยก็คือจะเกี่ยวกับการตรวจ ที่ดินเขาก็จะดูว่าที่ดินเราอยู่ตรงไหนนะคะเขาจะมีแอปให้เราโหลดนะเพื่อดู slope ความชันของดินว่าเราอยู่ประมาณไหนนะคะแล้วเขาก็จะมีการเก็บหน้าดินของเราไปตรวจว่ามีสารพิษไหมนะคะถ้าไม่มีสารพิษนะแล้วเขาก็จะไปดูผลประกอบของเราว่าเราต้องการปลูกผักอะไรนะคะแล้วการปลูกผักนั้นๆเนี่ยนะมันมีประโยชน์อย่างไร ผลผลิตเท่าไหร่มีอะไรบ้างนะคะแล้วถึงจะให้ประเมินและให้ ในส่วนของ เอกสาร จี เอ พี มา ถ้าเขาให้เอกสาร จี เอ พี แล้วเนี่ยเวลาคุณจะไปขาย ผักหรือคุณจะส่งผักเนี่ยนะคะคุณสามารถที่จะเอาเอกสารตัวนี้ยืนยันได้เลยว่าเรามีมาตรฐาน จี เอ พี นะปลอดสารพิษแน่นอนคุณก็จะได้เอ่อ เขาเรียกว่าอัปเกรดตัวเองขึ้นมาในระดับหนึ่งว่าเฮ้ยเราเป็นผักปลอดสารพิษนะเพราะฉะนั้นคุณเวลาที่คุณซื้อฉันไปเพื่อไปจำหน่ายไปกินไปอะไรอย่างเงี้ยรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนอ่ะอันนี้จะเป็นอันนึงที่ดีนะคะทีนี้อีกอันนึงนะ ในคอร์สจะมีวิธีการทำปุ๋ยด้วยตัวเอง มีการสอนการทำเมล็ดนะ เพาะเมล็ดยังไงนะคะ โรคที่จะ เอ่อ เกิดขึ้นแล้วคุณแก้ด้วย ด้วยอะไรนะคะ แล้วก็ เวลาเพาะแล้วใช้ระยะเวลากี่วันในการเพาะในการลงแปลง วิธีการคัดเลือกเบอร์ไข่ ไอ้ที่มันมีเบอร์ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เนี่ย มันเป็นเบอร์พวกเนี้ยเรา เอ่อ ดูยังไง เราวัดยังไง เราใช้ เราสามารถใช้เครื่องชั่งได้อยู่แล้วนะคะ เราสามารถใช้เครื่องชั่ง เราสามารถใช้ เอ่อ ตัววัดได้เพื่อที่จะ แยกประเภทคัดไข่ เพราะจริงๆ ถ้าสมมติเราไม่ได้เป็นฟาร์มใหญ่อะค่ะ การที่เราจะซื้อเครื่องที่มา เอ่อ วัดเบอร์ไข่เนี่ย มันต้องแบบวันละเป็นหมื่นฟองอย่างเงี้ย เราไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะ วัดด้วยตัวเอง เพราะเราไม่ได้มีเยอะนะ เราไม่ได้ทำเยอะ พวกก็ใช้วิธีการวัดการชั่งเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตารางบันทึกการบันทึกต้นทุนนะคะ ทีนี้เราจะมีขั้นตอนให้เลยนะ สมมติวันนี้คุณมาเรียนใช่ไหม ก็จะมีขั้นตอนการที่จะไปยื่นนะคะ จี เอ พี นะ ขั้นตอนแรกเนี่ยเขาก็จะต้อง เอ่อ ดูว่าคุณอยู่ที่ไหนที่บอกนะคะ แล้วเขาก็จะมี เอ่อ คุณเป็นใครทำอาชีพอะไรนะคะ เหมือนยื่น ยื่น เอ่อ ข้อมูลเบื้องต้นนั่นแหละ หลักฐานเบื้องต้นว่า ว่าเราเป็นเกษตรกรนะ ทำอาชีพนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยเขาก็จะ คุณปุ๊กก็ใช้เป็นขั้นตอนเลยนะคะ จนคุณ แต่คุณก็ต้องไปดูนะ วันนี้ว่าคุณอยู่จังหวัดไหน เขตไหนรับผิดชอบ คุณดูในอินเทอร์เน็ตก็ได้ค่ะ เขตไหนรับผิดชอบ หน่วยงานอยู่ตรงไหน อย่างคุณปุ๊กอยู่หัวหินอย่างเงี้ย คุณขับเข้าไปมันจะอยู่ตรง เอ่อ ในเมืองหัวหิน จากนั้นในเมืองหัวหินเนี่ยเขาก็จะส่งตรงไปที่ชุมพร เพราะ เอ่อ ตัวหลัก เอ่อ คนที่ดูแลหลักคือชุมพร เขาก็จะส่งคนมาตรวจ เขาก็จะนัด กับคุณแล้วก็นัดกันว่า เอ้ย ที่ดินตรงไหนเพื่อที่จะมาตรวจนะคะ คุณก็จะได้เอกสาร จี เอ พี หลังจากที่เขาตรวจเสร็จทั้งหมดแล้วนะ เอกสารนะคะ ก็แต่คุณจะต้องมี เอ่อ ผลผลิตจริงนะ อย่างสมมติบอกว่าคุณอยากจะ อ่า ผลผลิตมีอะไรบ้างนะคะ ตารางที่ลงผลิตจริงๆ ผลผลิตที่ได้จริงๆจากที่ดินตรงนั้นนะคะ แล้วที่ดินเนี่ยนะ ก็ควรจะต้องให้มันตรงกัน หรือว่าถ้าไม่ตรงกันนะคะ อ่า ก็ต้องยื่นเอกสารเพิ่มเติม ก็คือเอกสารยินยอมให้ใช้ในที่ดินนะ ถ้าที่ดินสมมุติที่ดินของคุณไม่ใช่ ไม่ใช่ชื่อของคุณนะคะ โอเค เดี๋ยวเขาก็จะมีใบคำขอแบบเนี้ย เป็นฟอร์มให้คุณกรอก กรอกไม่ได้ไปนั่งกรอกเขาก็ได้ ปุ๊บก็ไปนั่งกรอกกับเขานะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ จี เอ พี นะคะ ซึ่งถ้าใครเข้ามาเรียนในคอร์สนะ เดี๋ยวปุ๊กก็จะส่งให้ฟอร์มตัวนี้ไปเพื่อคุณจะได้ไปเรียนรู้เรื่องเรื่องของการยื่น จี เอ พี ก่อนนะคะ จากนั้นนะ เขาก็จะมีให้เราเนี่ยค่ะ กรอกเป็น ใบขอรับรองนะคะ เกี่ยวกับ ผลผลิตของ จี เอ พี ผลผลิตของ จี เอ พี ต่างๆนะคะ ทีนี้วิธีนะ วิธีเดี๋ยวบางทีคุณต้องทำปุ๋ยเองถูกไหม ขยับนิดนึงนะคะอ่ะทีนี้คุณจะวิธีของคุณก็คือคุณจะต้องมีการบำรุงพืชนะปุ๋ยด้วยตัวเองถูกไหมนะคะอืม นะคะ วัตถุดิบเนี่ยมันก็จะมีไม่ว่าจะเป็นไข่ไก่นะคะเครื่องดื่มชูกำลังผงชูรสน้ำปลาเขาก็จะผสมกันอันเนี้ยคือบำรุงพืชด้วยบำรุงพืชด้วยตัวเองก็คือการทำปุ๋ยนั่นเอง นะคะการทำปุ๋ยนะคะ สาเหตุที่ต้องใช้นะคะมันจะมีสารอะไรบางอย่างอยู่เดี๋ยวเราไปติดเราไปดูในเอกสารได้นะคะแล้วก็วิธีการทำปุ๋ยน้ำบำรุงทำยังไง mix ยังไงวิธีทำยังไงเออสำหรับคนที่เรียนในคอร์สเนี่ยจะเห็นวิธีการการทำ เออเป็นวิดีโอเลยนะคะก็คือจริงๆมันจะมีกลุ่มเรียนอยู่นะคะแล้วก็ถ้าใครที่อยากเรียนเข้าไปจอยนะเนี่ยมันก็จะมีวิดีโอประกอบให้อยู่ว่าเฮ้ยเวลาผสมผสมยังไงบ้างทำยังไงบ้างนะคะ อุปกรณ์สำหรับเพาะเมล็ดมันก็จะมีถาดนะคะมีถาดเพาะเมล็ดนะแล้วก็ดินสำหรับเพาะแต่ต้องเป็นดินสำหรับเพาะนะคะเพราะว่าพวกนี้มันจะมีเออเขาเรียกว่า ธาตุสารอาหารที่อยู่ในนั้นมันก็จะเหมาะกับเอ่อผักที่เพิ่งจะเติบโตนะคะเขาก็จะใช้วิธีตัวนี้เป็นตัวเพาะเป็นดินเพาะนะคะ เวลาให้เมล็ดผักเราจะไม่ใช้สายยางฉีดนะเราจะใช้ฟอกกี้ฉีดเบาๆเพราะว่าหลายคนฉีดน้ำลงไปเนี่ยเม็ดมันจะกระเด็นออกมานี่มันกระเด็นออกมาปั๊บเนี่ยค่ะ เมล็ดหายไปละคุณเพาะทั้งนะตั้งนานมันก็มันก็ไม่เอ่อไม่โตสักทีเพราะเมล็ดมันหายไปไหนแล้วไม่รู้นะคะอ่า ก็จะมีพวกวิธีการเพาะเมล็ดเนี่ยคือจะเป็นผักออร์แกนิกซึ่งครูปุ๊กจะไม่ได้ใช้ไฮโดรเลยนะคะหลักการที่เราไม่ได้ใช้ไฮโดรเนี่ยเนื่องจากว่าไฮโดรมันก็คือปุ๋ยเหมือนกัน นะปุ๋ยก็คือมันจะมีปุ๋ย เอ บี เป็นปุ๋ยน้ำที่เราผสม นะคะในนี้ปุ๋ยน้ำที่เราผสมเนี่ยจะบอกว่าเวลาเราผสมไปแล้วอะค่ะมันก็เหมือนเราเราเรากินปุ๋ยนั่นนะปุ๊กก็เลยจะไม่ได้เน้นเรื่องปลูกผักไฮโดรใช้ลงดินแต่วิธีการลงดินนะคะเราลงไปนานๆเราใช้วิธีนั้นลงนานๆแล้วอะค่ะมันก็จะต้องมีการเปลี่ยนนะเปลี่ยนพืชผักชนิดไปต่างๆด้วยนะคะจะเป็นคอสจะเป็นเอ่อฟิเลจะเป็น green เป็น red คุณก็ต้องหมุนเวียนกันไปนะแล้วก็จะมีเรื่องของต้นทุนให้ดูด้วยนะคะก็จะมีเรื่องของตารางต้นทุนให้ดูนะ อันนี้ก็จะเป็น น้ำหนักเกณฑ์นะคะ อันนี้มาถึงในเรื่องของไก่ไข่บ้างนะคะ ไก่ไข่เนี่ยเวลาเราซื้อเนี่ยเราก็จะมีร้านที่เขาซื้อแม่ไก่สาวใช่ไหม เขาก็จะขายตัวละประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสองร้อยยี่สิบ แล้วแต่ร้านที่คุณเลือกนะคะ เขาก็ต้องให้เขาเนี่ยเลือกแม่ไก่มาที่อีกประมาณสักเดือนสองเดือนสามารถให้ไข่ได้นะคะ เวลาเขาส่งเนี่ยเราก็สั่งที่ประมาณร้อยตัวสองร้อยตัวนะคะ ซึ่งสำหรับเอ่อฟาร์มครูปุ๊กนะ ใครที่ต้องการที่จะ ซื้อนะคะ ซื้อ แบบเอ่อสิบตัวยี่สิบตัวไปลองเลี้ยงก็มาซื้อที่ฟาร์มได้นะ ครูปุ๊กก็จะขายให้ ซึ่งเป็นไก่ที่มันไข่อยู่แล้วด้วยนะคะ มันไข่อยู่แล้วก็สามารถมาสั่งซื้อได้ แต่ว่าสับขายเป็นล็อตสองร้อยตัวอะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ได้ขายขนาดนั้น แต่ว่าสำหรับใครที่เริ่มทำธุรกิจนี้อยากลองเลี้ยงหรืออยากเอ่อ ปลูกเอ่อเขาเรียกว่าเลี้ยงเพื่อกินผลผลิตกินไข่ แล้วก็ได้ไข่ที่เอ่อปลอดสารพิษจริงๆ ก็คือเป็นแม่ไก่อารมณ์ดีเนี่ยก็สั่งได้ สิบตัว ยี่สิบ ตัวสามารถมาซื้อที่ฟาร์มครูปุ๊กได้นะคะ ก็จะเป็น น้ำหนักไข่ไก่แต่ละเบอร์แบบนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ก็จะเป็นแต่ละเบอร์แล้วก็น้ำหนักเท่าไหร่นะคะ เพื่อที่จะเอ่อแยกประเภทไข่ออกจากกันนะคะ ทีนี้เราก็จะมีถ้าใครลงเรียนนะครูปุ๊กก็จะมีตารางตารางให้ดูนะคะ อันนี้ก็คือในเรื่องของไก่ไข่นะ ซึ่งไก่ไข่นี้นะคะ ก็จะมีตารางให้ดู มีตารางการให้อาหารนะคะ ตารางการให้อาหารอย่างเช่น อ่ะ อย่างเช่น นะคะ อ่ะ เราจะมีตารางแบบนี้นะ ซึ่งคุณสามารถเอาตารางนี้ไปใช้งานได้ อย่างเช่น เดือนนี้นะคะ คุณมีไก่ทั้งหมดกี่ตัว เพื่อบันทึกนะ เพื่อบันทึก เพราะว่าบางทีเนี่ย ไก่ถามว่าระหว่างทางมีตายไหม มีค่ะ มีตายอยู่แล้วนะ เพราะว่าบางทีร้อนจัดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีตายอยู่แล้วนะคะ มีบ้าง แต่ว่าไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะ เราก็จะมีตารางตัวนี้ให้นะคะ ตารางตัวนี้เนี่ย ก็จะบอกเลยว่าเช้าเย็นให้อาหารตอนกี่โมง และพยายามต้องให้ในเวลาที่ใกล้ที่ตรงกันด้วยนะ คือสมมุติว่านี้คุณให้แปด พรุ่งนี้ให้เก้า อีกวันให้เจ็ด ไข่แต่ละอันมันจะไม่ เขาจะไข่แล้ว ไม่เท่ากัน จำนวนมันจะต่างกัน จำนวนมันจะน้อยลง คุณจะ control ยาก แล้วก็ฝนตกแดดออกเยอะก็มีผลด้วยนะ เพราะเราเนี่ยเลี้ยงเป็นแบบไม่ได้โรงปิด ถ้าโรงปิดเราอาจจะคุมอุณหภูมิได้หรือเรา แต่ตอนนี้เราเลี้ยงแบบเปิด เลี้ยงแบบเปิดนะคะ เราก็ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องคุม เราไม่สามารถจะคุมอุณหภูมิได้ขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามที่ถ้าร้อนไปคุณต้องฉีดน้ำ คุณต้องให้น้ำให้เพียงพอนะคะ มันจะมีคู่มืออยู่นะ เช่นปริมาณไก่กี่ตัวนะคะ ต่อน้ำหนึ่งถัง ที่เขาจะให้อุปกรณ์ให้น้ำ ให้ ให้น้ำให้อาหารไก่อะ เขาจะคำนวณเลยว่าถ้าคุณเลี้ยงเท่านี้ตัว คุณจะต้องมีอุปกรณ์เท่านี้นะ คุณก็ต้องจัดให้เขาให้พอนะคะ เนี่ยอาหารที่ให้กี่กิโล หนึ่งตัวนะคะ กินเท่าไหร่ นะแล้วก็เราก็คูณปริมาณไปเลยว่าเฮ้ยตอนนี้นะมันมีทั้งหมดเท่านี้ตัวคุณควรจะให้เท่านี้แล้วคุณตักให้ในปริมาณที่ถูกต้องนะมันก็จะมีอาหารเสริมให้นะคะมันจะมีอาหารเสริมให้ด้วยอย่างนี้นะเรามีอาหารที่ให้ใช่ไหมเป็นอาหารไก่ผสมกับอะไรบ้างอย่างเช่นแหนแดงนะคะผสมแหนแดงผสม ผักผลไม้เข้าไปในนั้นเพื่อให้เขาได้กินเพิ่มเติมนะคะก็ ใส่เข้าไปได้ไม่ว่าจะเป็นตำลึงนะคะเอ่อเป็นกล้วยเป็นอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะใส่เข้าไปแต่มันเป็นเพียงแค่อาหารเสริมเข้าไปเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มีผลกับ กับไข่หมดเลยจะไข่น้อยไข่แดงไข่เหลืองไข่อะไรมันเป็นผลกับสิ่งที่เขากินเข้าไปทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเวลาคุณจะเปลี่ยนอาหารพวกนี้มันจะต้องแบบ ดูผลของมันแล้วก็วัดผลของมันด้วยว่าเอ้ยตอนนี้กินแล้วเชนแล้วมันเป็นยังไงมันดีขึ้นไหมไข่ไก่มันลดลงไหมนะคะ เราก็จะมีตารางให้แบบนี้เลยแล้วเราจะให้เด็กนะคะคนดูแลเนี่ยเขากรอกทุกวัน กินเท่าไหร่ จำนวนไข่เท่าไหร่ นะคะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นหมูเป็นอะไรเหมือนกันหมดค่ะแพะก็เหมือนกันหมดกินอะไรเท่าไหร่ให้เวลาอะไรให้เรารู้ว่าถ้าวันไหนเราเกิดสมมุติว่า ให้ไปแล้วนะคะมันแบบ เอ่อเปลี่ยนเวลาแล้วมันมีผลไข่น้อยลงอะไรน้อยลงมันอาจจะมี ผลก็ได้นะคะมันจะมีผลก็ได้ตัวนี้เป็นไฮไลท์ของวันนี้ที่จะบอกนะคะเมื่อกี้นี้คือจะเป็นเอ่อในส่วนของนะคะที่ เบื้องต้นนะที่ทำอยู่แล้วอันนี้เป็นอันใหม่ นะคะธุรกิจในส่วนของ หมูแคระพอตเบอรี่นะหมูแคระพอตเบอรี่เนี่ย เขานิยมนะคะเป็นเป็นสัตว์เลี้ยงนะเป็นสัตว์เลี้ยงนะคะถ้าใครเอ่อติดตาม เพจนะในส่วนของหัวหินฟาร์มอยู่แล้วนะคะก็จะรู้เลยว่าเราจะมีคลิปมีอะไรพวกนี้ให้อยู่ตลอดนะเพื่อให้คนไปเลี้ยงตอนนี้นะคะเทรนด์ที่มันมาเนี่ยก็คือการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงที่เป็นหมูแคระ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันค่อนข้างฉลาดมากนะมันสามารถเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงได้เลยนะคะคุณปุ๊กก็เลี้ยงอยู่เลี้ยงเพื่ออะไรเลี้ยงเพื่อจะดูพฤติกรรมเขาค่ะทุกอย่างที่คุณปุ๊กบอกเนี่ยคุณปุ๊กไปเลี้ยงมาหมดไปไปไปทำจริงแล้วนะเพื่อที่เราจะดูพฤติกรรมเขาค่ะว่าเฮ้ยพฤติกรรมเวลาเขาอยู่กับกับคนเป็นยังไงพฤติกรรมเราที่เราจะสอนเขาได้ไหมนะคะพฤติกรรมการกินของเขาเป็นยังไงเพื่อเวลาที่เรา เอ่อบอกลูกค้าหรือบอกคนอื่นเนี่ยเราจะได้บอกได้เต็มที่ว่าเอ้ยพฤติกรรมมันเป็นแบบนี้วิธีการเลี้ยงเป็นแบบนี้นะนะคะ ซึ่งนะคะอันเนี้ย เราเลี้ยงเอ่อมันต้องเชนความคิดก่อนว่าแต่ก่อนคือเราเลี้ยงหมูเพื่อกิน กินเนื้อสกปรกถูกไหมไม่สะอาดเราเปลี่ยนเลยค่ะ เอ่อตอนนี้การเลี้ยงหมูเทรนด์มันคือการเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยง ไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟ ร้านอาหาร สวนสนุกมีหมด แล้วคอกจะสะอาด เพราะหมูพวกนี้ไม่ได้สกปรกนะคะ เขาสะอาด อย่างเออสมมติถ้าเราเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยง เราสามารถอาบน้ำดูแลเขาได้ตามปกติเลยนะคะ ได้แบบปกติเลยนะ สามารถที่จะให้ ดูแลเขาได้แบบแบบสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งเลยนะคะ ซึ่งการเลี้ยงเนี่ยเนาะฟาร์มเล็กๆเนี่ย ที่ที่ไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วก็หมูตัวตัวหนึ่งเนี่ยให้ลูกอยู่ประมาณสักเอ่อ เก้าถึงสิบสองอะไรประมาณนี้ ซึ่งเอ่ออย่างหมูตัวหนึ่งนะคะ ในหนึ่งปีเนี่ยเขาให้ลูกได้ประมาณ สองสาม ครั้งเลย นะ แล้วตอนนี้เนี่ยจะบอกว่าตลาดกำลังเปิดนะคะเอ่ออย่างครูปุ๊กเลี้ยงน้องอยู่นะ มีแม่พันธุ์แค่ตัวเดียวนะคะ น้องให้ เอ่อมาทั้งหมดสาม สามคอกนะคะ ตั้งแต่เลี้ยงมานะ ก็คือปล่อยหมดทุกคอกนะคะ มีคนแบบตอนนี้มีคนสั่งจองถึงคอกหน้าแล้วก็แบบมีคอกใหม่หรือยังนะ เพราะว่าจริงๆเทรนด์ที่มาอย่างกำลังที่บอกก็คือเทรนด์การเอาไปดูแลไปเลี้ยงนะคะ แล้วครูปุ๊กเวลาครูปุ๊กเลี้ยงถ่ายรูปให้ดู ถ่ายคลิปให้ดู ถ่ายวิธีการกินให้ดูเลย ทำให้เห็นนะคะว่าเนี่ยตอนนี้มีการปฏิบัติเลี้ยงดูยังไง น้องนิสัยจัดนิสัยเป็นยังไงนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยนะ ถามว่าน้องต้องฉีดวัคซีนไหมนะคะ น้องก็จะมีวัคซีนบางตัว ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็จะมีที่มอเกษตรนะคะ มอเกษตรเขาสามารถฉีดได้นะคะ ก็เออมันจะเป็นเบื้องต้นเท่านั้นเองนะคะ ของน้องหมูนะ เป็นวัคซีนเบื้องต้น ซึ่งประมาณเดือนสอง สองเดือนไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เริ่มฉีดวัคซีนได้ที่ฟาร์มก็ทำวัคซีนเหมือนกันนะคะ แต่ที่ฟาร์มเนี่ยมันพอดีอยู่หัวหินเนาะ การทำฟาร์มเนี่ยก็คือ เอ่อเราจะไปที่กรมปศุสัตว์ ของหัวหินเขาก็จะมีเอ่อตัวฟาตัววัคซีนมาให้เราเลยนะคะ เพราะว่าเรายื่นเป็นเกษตรกรอยู่แล้วนะ เราสามารถทำแบบนั้นได้ ยื่นเป็นเกษตรกรแล้วก็ เอ่อเอาวัคซีนมาฉีดได้นะคะ ซึ่งตอนนี้น้องประมาณเดือนหนึ่งน้องก็ยังจะกินพวกนมอยู่นะคะ แต่ถ้าน้องโตแล้วคุณสามารถแนะนำอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องให้กินอาหารหมูนะ เพราะการกินอาหารหมูอะค่ะ น้องจะถ่ายแล้วมีกลิ่นนะคะ แต่ว่าถ้าน้องกินพืชผักธรรมดาอาหารทั่วไปอย่างเช่น ไม่ได้ให้กินข้าวด้วยนะ ก็คือเขากิน แตงโม กล้วย ขนุน มะม่วงกินได้หมดเลย ผักบุ้ง ผักเขากินได้หมดนะคะ ลำแบบเนี้ยนะ ครูปุ๊กให้กินแบบนี้จะไม่ได้ให้กินเป็นอาหาร ซึ่งเขาจะขับถ่ายแล้วมันจะมีกลิ่นนะคะ เน้นเป็นพวกนี้ซะ ขับถ่ายเขาจะไม่ไม่มีกลิ่น แล้วเราไม่ได้เลี้ยงเยอะแบบเป็นร้อยตัว ไม่ต้องกังวลเรื่องความสกปรกเลยนะคะ ไม่ได้สกปรกนะ ซึ่งพวกนี้นะคะ เขาก็จะมีการ กินประมาณนี้นะ แล้วก็ทำความสะอาดช่วงคลอด ก็จะมี เราก็ต้องมีการทำความสะอาดให้เขา มียาฆ่าเชื้อนะคะ เพื่อฉีดให้เขาเนาะ นะคะ ก็จะมีตัดสายสะดือตัดเขี้ยวอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าเราไม่ได้ตัดเขี้ยวก็ได้นะคะ แต่ตัดสายสะดือเนี่ยต้องตัดนะคะ ตอนที่เขาคลอดออกมานะ เพราะครูปุ๊กก็ดูดูอยู่ตอนที่ที่เขาคลอดนะคะ นะ ลูก ลูกสุกรนะคะ ก็ช่วง สิบห้า วันแรกก็ให้ความอบอุ่นเขาหน่อยนะคะ พอเริ่ม เอ่อ จาก สิบ วันละก็เริ่มให้นมให้อาหารเพิ่มได้ แล้วหมูพวกนี้โตเร็วมาก แป๊บเดียว แป๊บเดียวเท่านั้น เขาโต เขาจะโตขึ้นเลยนะคะ พอประมาณสักระยะหนึ่งเนี่ยสามารถแยกน้องออกมาได้ อย่างสมมุติ สอง อาทิตย์นะคะ อะไรเงี้ย เขาสามารถที่จะแยกออกมาได้ พอเริ่มเดือนกว่าก็จะมีวัคซีนเรื่องของโรคอหิวาสุกรนะคะ ฉีดเข้าไปนะคะ แล้วก็พอเจ็ดสัปดาห์นะคะ ก็อาจจะฉีดเรื่องป้องกันโรคปากเท้าเปื่อยนะคะ แล้วก็ฉีดซ้ำนะ พอสองเดือนครึ่งก็ให้ยาถ่ายพยาธิ ก็ประมาณนี้สำหรับน้องหมูนะคะ แล้วก็ เขาก็อาจจะแยก เราแยกน้องออกมาก็ได้ เพราะเขาเริ่มโตแล้วเนี่ย แม่หมูก็จะไม่ค่อยให้กินนมแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเขา เขากินค่อนข้างแรงเนาะ แม่ก็จะไม่ค่อยให้กินและ เราแยกเขาออกมาได้แล้วนะคะ อืม ประมาณนี้ ซึ่งนะคะ การดูแลนะ ก็จะมีตารางเอกสารให้ แล้วก็จะมีเรื่องของ เอ่อ ต้นทุนนะคะ สมมติว่าซื้อน้องมาโดยปกติอะค่ะ เอ่อ ตอนนี้เขาก็จะขายกันอยู่เรท เอ่อ เขาเรียกว่ารุ่นป้อนนมนะ รุ่นป้อนนมเนี่ยเขาจะซื้อไปทำไม เขาจะซื้อไป เอ่อ ตามร้านกาแฟให้ ให้คนไปป้อนนม หรือตามงานต่างๆที่เขาให้รุ่นไปป้อนนม แล้วเขาก็จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ เพราะหมูนี้เขาไม่ได้กินอยู่แล้วนะคะ ทีนี้ พอเรา เอ่อ ได้ตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็นะ แยกน้องเริ่มบันทึกต้นทุน ตัวหนึ่งเนี่ยเขาขายกันอยู่หลัก เอ่อ ที่บอกนะคะ แปดร้อย จนถึง หนึ่งพัน หรือว่าครูปุ๊กเนี่ยซื้อตัวแรกมาเลยเนี่ย ซื้อในงานเขาไปออกงาน เขามีมาออกงานเราก็ชอบเราก็ซื้องั้นตัว สามพัน เลยก็คือขายแพงเลย เพราะนั้นเขาค่อนข้างแพง แต่ว่าถ้าเกิดเราซื้อที่ฟาร์ม มันก็จะเรทตัวละประมาณ แปดถึง แปดร้อยถึง หนึ่งพัน โดยประมาณอยู่แล้วนะคะ ประมาณนี้นะ เราก็สามารถที่จะเลี้ยงดูแลน้องได้นะคะ เนี่ยใน ใน ในเอกสารการให้อาหารการดูแลเนี่ยปุ๊กก็จะใส่ไว้หมดแล้วนะคะ เนี่ยชมพู่อะไรเขากินหมด แตงโมแตงโม นะคะ การให้อาหารระยะต่างๆนะ แต่เวลาแม่หมูนะคะ คลอดใหม่ๆ เราควรจะให้อาหาร เอ่อ <coughs> สำหรับแม่หมูให้นม ไม่งั้นเนี่ยเขาจะไม่มี นมที่จะให้ลูกเขาเราก็ต้องเพิ่มต้องเพิ่มปริมาณเข้าไปนะคะ ประมาณนี้เนาะอันนี้จะเป็น ธุรกิจใหม่เลยนะคะแล้วก็ใครนะที่อยากได้ แม่พันธุ์พ่อพันธุ์นะคะหมู หรือว่าแพะนะจะเป็นอีกตัวหนึ่งก็คือแพะนะคะ นะคะสามารถที่จะติดต่อสอบถามได้นะใครต้องการพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพราะว่าเราเลี้ยงแบบเป็นธรรมชาติเลยก็เห็นก็คือเราปลูกผักสลัดเราก็ให้เขากินได้เลยนะคะอันนี้จะเป็นตัวพ่อพันธุ์นะคะซึ่งเป็นเอ่อเป็นค่อนข้างตัวใหญ่ละตอนตอนนี้คือถ่ายน่าจะประมาณปีหนึ่งแล้วนะตอนนี้ก็จะใหญ่ขึ้นกว่านี้แล้วแล้วเขาก็จะเริ่มเนี่ยมีตัวเมียแล้วเขาก็จะเริ่มมีลูกนะคะเนี่ยลูกตอนนี้มีลูกอยู่ประมาณสามตัวแล้วนะคะก็คือจะมีผู้ชายหนึ่งแล้วก็ผู้หญิงสองนะคะเขาก็จะเนี่ยจะเป็นบรรยากาศในฟาร์มคือเราเลี้ยงค่อนข้างเลี้ยงปล่อยเพราะฉะนั้นการที่เราเลี้ยงปล่อยเนี่ย มันทำให้เขาแบบอารมณ์ดีเนี่ยจะเป็นตัวลูกนะคะลูกผู้หญิงลูกผู้ชายของเขาเขาก็จะอยู่ด้วยกันแบบเนี้ยเขาก็จะเน้น เอ่อแพะเนี่ยค่อนข้างเลี้ยงง่ายนะคะก็คือปล่อยเขาได้เลยแต่เขาจะแรงเยอะนิดนึงนะก็คือเขาก็จะแบบเล่นสไตล์เขาอะค่ะถ้าเราเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงก็เขาก็จะเล่นสไตล์เขาก็คือเขาจะเล่นแรงนิดนึงนะคะเพราะเขาแรงเขาเยอะนะเนี่ยเขาก็จะวิ่งเล่นกันแบบนี้ถ้าเราเลี้ยงเพื่อเป็นเอ่อกินพืชผักนะเลี้ยงดูเล่นเลี้ยงแบบเขาเป็นสัตว์เลี้ยงได้เลยนะเพราะว่าครูปุ๊กเวลาเลี้ยงจะไม่เน้นไปสิ่งที่บอกนะคะไปเป็นแบบอื่นอยู่แล้วนะเนี่ย นะคะเราสามารถที่จะ เลี้ยงเขาแบบแบบนี้ได้เลยอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศฟาร์มที่เวลาเรา ให้อาหารนะคะผักอะไรที่เรามีเราสามารถให้เขากินได้เลยเนี่ยเขาก็จะมารอกินกันแบบนี้อยู่แล้ว นะคะไม่จำเป็นต้องให้อาหารแพะนะไม่ต้องนะคะเราเราเราให้อาหารที่เป็นธรรมชาติแบบนี้ได้เลยนะคะนี่คือจะเป็นธุรกิจฟาร์มอย่างหนึ่งนะที่เทรนด์ปีหน้ามาแน่นอนใครอยาก เทรนด์ปีหน้าอย่างนี้ครูปุ๊กบอกอย่างนี้เทรนด์ปีหน้าเนี่ยมันจะเป็นเทรนด์แบบ เอ่อสุขภาพ เทรนด์แบบ เอ่อธรรมเอ่อธรรมชาตินะคะเทรนด์แบบเอ่อปลูกผักกินเองเก็บผักกินเองนะคะเลี้ยงสัตว์ เอ่อไลฟ์สไตล์แบบ คนอายุเยอะทำอะไรกันบ้างเกษียณแล้วทำอะไร ไม่ใช่แบบเป็นเป็นเป็นไลฟ์สไตล์ที่แบบโชว์ความรวยอะไรอย่างนี้ไม่ใช่แล้วนะมันจะเป็นอีกสไตล์หนึ่งแล้วตอนนี้มันจะเปลี่ยนยุคมันเปลี่ยนนะคะเพราะฉะนั้นยุคนี้เนี่ย ใครสนใจเรื่องธุรกิจฟาร์มนะเรื่องธุรกิจนี้นะ สามารถติดตามได้นะคะติดตามเอ่อหัวหินฟาร์มได้หรือว่า เพจนะคะรีสอร์ทนะ Rabiengkao รีสอร์ทแอนด์ฟาร์มได้เลยนะคะก็จะมีเกี่ยวกับพวกเนี้ยนะติดเอ่อเป็นความรู้ให้อยู่แล้วเราพยายามจะให้ความรู้เรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นคลิปหรือว่าเป็นไลฟ์นะคะแล้วก็ในส่วนของอ่า ครูปุ๊กนะคะ ที่จะสอนธุรกิจต่างๆนะครูปุ๊กก็จะมีแทรกๆอะไรพวกนี้เข้ามานะ ใครที่กำลังอยากจะลงเรียนนะคะ แล้วก็อยากจะเรียนเรื่องธุรกิจรับสร้างบ้านนะคะ ใครที่อยากจะลงเรียนเรื่อง เอ่อ การทำอสังหา การทำบ้านเพื่อการลงทุนนะคะ ก็สามารถติดตามครูปุ๊กได้เลยนะ ครูปุ๊กจะเน้นตอนนี้เนี่ยจะเน้นเรื่องของ การสร้างบ้านเพื่อการลงทุนมากๆเลย ใครมีที่ดิน ใครมีเงิน ใครอยาก ใครมีบ้านอยู่แล้ว อยากเอ่อเกษียณแล้วอยากมีรายได้นะคะ หรือว่าอยากจะลงทุนเรื่อง เรื่องบ้าน เรื่องอสังหา แล้วก็ยาวๆเลย ก็คือมีเงินค่าเช่าไปตลอด และได้ทรัพย์สินอยู่ด้วย แล้วขายได้ด้วย ทำธุรกิจรับสร้างบ้านได้ด้วย ติดตามช่องครูปุ๊กได้เลยนะคะ ครูปุ๊กจะสอนเกี่ยวกับธุรกิจรับสร้างบ้าน ทำบ้านเพื่อการลงทุน เอ่อ บ้านเพื่อ อ่า ได้เงินแบบใครที่มีบ้านอยู่แล้วอะเนาะ แล้วก็แบบเฮ้ยฉันมีทรัพย์สินอยู่อะ แล้วฉันจะทำอะไรกับทรัพย์สินได้บ้าง ติดตามช่องครูปุ๊กได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจนะ TikTok นะคะ YouTube มีหมดเลยนะคะ ประมาณนี้เนาะ สำหรับวันนี้ฝากเรื่องฟาร์มไว้นะคะ ใครชอบกดติดตามให้หน่อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่อยๆในเรื่องของธุรกิจฟาร์ม ว่าเป็นธุรกิจที่เทรนด์กำลังมานะ ตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงปีหน้าเลยนะ เป็นธุรกิจที่แบบคุณใครก็ทำได้ แล้วตลาดมัน มันกำลังมีอะ เป็นตลาดสัตว์เลี้ยงคุณเห็นไหมว่า เอ่อ คนเริ่มเลี้ยงสัตว์อย่างอื่น เต่าเห็นไหม เลี้ยงปลา เลี้ยงอะไรที่มันไม่ใช่แบบ สุนัขแมวอะไรอย่างนี้แล้วนะ เริ่มเปลี่ยนแล้ว แต่ว่าก็ต้องเป็นสัตว์เลี้ยงที่เขา เขาแบบเข้าใจเราดูแลเรา แล้วก็เราสามารถที่จะอยู่ไปกับเขาได้ อันนั้นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง โอเค ประมาณนี้นะคะ สำหรับไลฟ์นี้ขอบคุณมากค่ะ ใครชอบกดติดตาม กดไลค์ให้ด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ